ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ในตอนต้นของเรื่องเราจะพบกับพนักงานของบริษัทไบโอเทคที่กำลังฉีดพ่นสารเคมีบางอย่างลงไปในพื้นหญ้าของสนามกอล์ฟในเกาะพีคอกซึ่งเป็นเกาะของคนรวย โดยคุณสมบัติของสารเคมีที่พวกเขาฉีดพ่นลงไป จะช่วยละลายหิมะที่อยู่บนพื้นหญ้า เพื่อทำให้คนรวยสามารถเล่นกอล์ฟในฤดูหนาวได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น แดนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเกาะแห่งนั้น ได้นำสิ่งของจำนวนหนึ่งกลับไปที่บ้านของเขาที่อยู่นอกเกาะ ซึ่งเขาเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝน เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด และถูกล้างสมองด้วยรายการวิทยุที่พูดถึงความเห็นแก่ตัวของพวกคนรวยบนเกาะพีคอก และในคืนนั้นเขาก็พยายามฝึกจุดไฟให้ติดโดยไม่ต้องใช้ไฟแช็ก ซึ่งเขาได้นำดินปืนมาทำเป็นชนวน จนกระทั่งมันระเบิด และทำให้คิ้วของเขาหายไปหนึ่งข้าง วันต่อมาแพทริเซีย ลูกสาวของแดน ได้รับจ็อบเป็นแคดดี้ให้กับคู่รักมหาเศรษฐี หลุยและลิซ่า โดยมีมิเชล ซี อี โอ ของบริษัทไบโอเทคเข้ามาดูแลและอวดผลงาน ที่บริษัทของเขาสามารถละลายหิมะออกจากสนามกอล์ฟได้ อย่างไรก็ตาม ภายใต้พื้นหญ้าที่เขียวขจี กลับมีการขยายพันธุ์ของเชื้อไวรัสบางอย่าง และปนเปื้อนลงไปในน้ำประปาของเกาะ ขณะเดียวกันก็ได้มีดารานักแสดงชื่อว่าแจ็คดื่มน้ำประปาที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสอันตรายนั้นเข้าไป ก่อนที่เขาจะเดินทางไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อผลไม้ที่มีการใช้น้ำประปาดังกล่าว ฉีดพ่นลงไปบนผักผลไม้ ทันใดนั้นจู่ๆแจ็คก็รู้สึกเวียนหัวขึ้นมากระทันหัน แต่สุดท้ายเขาก็เรียกสติตัวเองกลับมาได้ และเดินช้อปปิ้งต่อไป เมื่อแจ็คกลับมาถึงบ้าน เขาก็สังเกตว่าตอนนี้ฟันของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว ก่อนที่เขาจะเริ่มมีปฏิกิริยาบางอย่าง และวิ่งขึ้นไปกัดคอของภรรยาที่กำลังอาบน้ำ ซึ่งนั่นจึงส่งผลทำให้เธอกลายร่างเป็นซอมบี้เช่นกัน ขณะเดียวกัน เมื่อหลุย ลิซ่า และมิเชลกลับมาจากสนามกอล์ฟ พวกเขาก็พบว่าคนที่นั่นกำลังตื่นตระหนกกับอะไรบางอย่าง ยิ่งไปกว่านั้น จู่ๆหมาของลิซ่าก็วิ่งเข้ามากัดเธอ ก่อนที่มิเชลจะจับมันโยนออกไป จากนั้นพวกเขาก็พบว่ามีซอมบี้กำลังวิ่งเข้ามา หลุยและมิเชลจึงวิ่งเข้าไปหลบในอาคารและล็อกประตูไว้ โดยไม่ทันระวังหมาซอมบี้ที่เข้ามากัดขาของหลุย เขาจึงทำการขังมันไว้อีกห้อง จากนั้นหลุยก็วิ่งไปช่วยมิเชลดันประตู ก่อนที่เขาจะกลายร่างเป็นซอมบี้ ด้วยความตกใจ มิเชลจึงรีบวิ่งไปหยิบมีดและซ่อนตัวอยู่ในห้องครัว ภาพตัดมาที่หมู่บ้าน ตอนนี้แดนได้ไปพบหญิงชราคนหนึ่ง ที่โทรมาแจ้งว่าเพื่อนบ้านของเธอกำลังทะเลาะกันอย่างหนัก และพอแดนเดินไปที่บ้านหลังนั้น เขาก็พบว่าตอนนี้ทั้งคู่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้หญิงชราคนนั้นก็ได้กลายร่างเป็นซอมบี้เช่นกัน และพยายามวิ่งเข้ามาทำร้ายแดน เขาจึงรีบเข้าไปหลบในรถ และพยายามเรียกกำลังเสริม แต่ทว่ากลับไม่มีใครตอบกลับเขาเลย แดนจึงตัดสินใจโทรหาแพทริเซีย แต่เธอก็ไม่รับสาย เพราะกำลังวุ่นอยู่กับการหลบหนีซอมบี้ แดนจึงตัดสินใจขับรถไปหาเธอที่กอล์ฟคลับ ในบริเวณใกล้เคียง เด็กชายชื่อว่าอังเดย์ก็เกือบจะใช้น้ำประปาชงนมให้กับแอนนี่น้องสาวของเขา โชคดีที่โจซี่แม่ของเขาได้ห้ามเอาไว้ก่อน เพราะทารกจำเป็นต้องใช้น้ำจากขวดเพื่อความปลอดภัย โดยอังเดย์เป็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่เคยดื่มน้ำประปา และเขาจะดื่มเพียงน้ำอัดลมเท่านั้น ในไม่ช้าโจซี่ก็เริ่มรู้สึกเวียนหัว อังเดย์จึงเตือนแม่ของเขาว่าเธอควรพักผ่อนบ้าง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ในขณะที่อังเดย์เดินมาดื่มน้ำอัดลม เขาก็พบว่าตอนนี้แม่ของเขากลายร่างเป็นซอมบี้ไปแล้ว และพยายามจะเข้ามาทำร้ายเขา อังเดย์จึงรีบวิ่งหนีออกไปนอกบ้าน จนกระทั่งเขาสะดุดล้ม ก่อนที่โจซี่จะถูกรถของแดนขับเข้ามาชนพอดี เมื่ออังเดรเห็นว่าแม่ของเขายังไม่ตาย เขาจึงพยายามเข้าไปช่วย แต่แดนก็รีบห้ามเอาไว้ก่อน โดยอธิบายว่าผู้คนกำลังเปลี่ยนไป และเขาก็ไม่สามารถโทรเรียกตำรวจได้ ดังนั้นเขาจึงแนะนำให้อังเดรกลับเข้าไปในบ้านและล็อกประตูไว้ ก่อนที่เขาจะขับรถหนีไป แต่พออังเดรเห็นว่ามีซอมบี้กำลังวิ่งเข้ามาหาเขา เขาจึงรีบลากร่างของโจซี่เข้ามาในบ้านและล็อกประตู ก่อนที่จะพยายามโทรเรียกตำรวจที่มีเพียงข้อความตอบกลับมา ว่าให้ทุกคนบนเกาะดูแลตัวเองไปก่อน เนื่องจากตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถผ่านเข้าไปในเกาะได้ และในขณะนั้นโจซี่ก็พยายามคลานเข้าไปทำร้ายแอนนี่ อังเดจึงรีบลากแม่ของเขาไปขังไว้ในห้องน้ำ ก่อนที่เขาจะพบว่าตอนนี้มีซอมบี้มารวมตัวกันที่หน้าประตู เพราะได้ยินเสียงร้องไห้ของแอนนี่ อังเดจึงทำการนำหมอนกับผ้าห่มมาทำให้แอนนี่เงียบเสียงลง จนกระทั่งซอมบี้เดินจากไป ขณะเดียวกัน ตอนนี้แดนสามารถติดต่อลูกสาวได้แล้ว ซึ่งตอนนี้เธอกำลังซ่อนตัวอยู่ในโรงจอดรถกอล์ฟ จากนั้นพอแดนมาถึง เขาก็ได้เผชิญหน้ากับซอมบี้หลายตัวอยู่ด้านนอก แดนจึงเข้าไปสู้กับพวกมัน โดยใช้มีดสั้นจัดการซอมบี้เหล่านั้น ก่อนที่เขาจะเข้าไปในโรงรถได้ทันเวลา และในขณะนั้นตำรวจก็ได้ถอนกำลังออกจากสะพาน เนื่องจากทหารได้นำเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เพื่อตัดการเชื่อมต่อระหว่างเกาะพีคอกกับเมืองของพวกเขา ในเช้าวันรุ่งขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคง ได้แถลงข่าวว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม จากนั้นอังเดรก็ได้เดินไปตรวจสอบแม่ของเขา โดยไม่ทันระวังแอนนี่ที่กำลังคลานเข้ามาในห้องน้ำ ทันใดนั้นแอนนี่ก็ส่งเสียงและทำให้โจซี่พยายามจะเข้าไปทำร้ายเธอ อังเดรจึงเรียกร้องความสนใจให้โจซี่คลานตามเข้ามา อย่างไรก็ตามโจซี่เผลอใช้มือปัดไปโดนขาตั้งทีวีอย่างไม่ตั้งใจ จนทำให้ทีวีร่วงลงมาทับเธอจนตาย ด้วยความเสียใจ อังเดรจึงลากศพของแม่กลับไปที่ห้องน้ำ และสังเกตเห็นว่ามีพืชงอกออกมาตามบาดแผลของเธอ จากนั้นเขาก็ได้ปีนบันไดขึ้นไปสังเกตการณ์ที่ด้านนอก อังเดรจึงทำการใช้แมวล่อซอมบี้เข้ามาในบ้าน และหาจังหวะวิ่งออกไปจากบ้านพร้อมกับแอนนี่ จากนั้นอังเดรก็ได้วิ่งไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ทว่าประตูทุกบานกลับถูกล็อกเอาไว้ โชคดีที่ในตอนนั้น แดนได้เปิดประตูออกไปดึงตัวของอังเดรเข้ามาในอาคารได้อย่างปลอดภัย แดนเผยว่าเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อวาน และเขาก็ไม่รู้วิธีหนีออกไปจากเกาะนี้ เนื่องจากเรือทุกลำถูกนำออกไป และการว่ายน้ำในอุณหภูมิที่หนาวจัดก็อาจจะทำให้ตายได้ ภาพตัดมาที่กอล์ฟคลับ ตอนนี้มิเชลได้เสริมกำลังให้กับประตูทุกบาน และกำลังติดต่อกับคนของบริษัท ซึ่งได้แจ้งว่าตอนนี้ทางบริษัทกำลังส่งเจ้าหน้าที่มา ก่อนที่มิเชลจะเตะหมาซอมบี้ออกไปเพราะความรำคาญ ขณะเดียวกัน ตอนนี้อังเดย์ก็กำลังเดินหานมผงให้กับแอนนี่ จนกระทั่งเขาพบกับซอมบี้ตัวหนึ่งถูกขังเอาไว้ในตู้กระจก ซึ่งปรากฏว่านั่นคือแพทริเซีย ลูกสาวของแดน ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ส่วนสาเหตุที่แดนยังขังเธอไว้ เป็นเพราะว่าเขายังเชื่อว่าจะมีวิธีรักษาเธอ จากนั้นแดนก็เดินกลับไปจุดไฟด้วยวิธีโบราณ ก่อนที่อังเดย์จะเดินมาจุดไฟแช็กให้กับเขา และในขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งกินอะไรบางอย่าง แดนก็เปิดฟังรายการวิทยุที่มีการสัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคง แต่ทว่าเขากลับหลีกเลี่ยงการตอบคำถามทุกอย่าง แถมยังบอกให้ประชาชนมองโลกในแง่บวกเอาไว้ ก่อนที่จะวางสายไป แดนจึงตัดสินใจโทรเข้าไปในรายการและบอกว่าเขาคือผู้รอดชีวิตและต้องการความช่วยเหลือแต่ทว่าพิธีกรกลับถามคำถามมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนเกาะซึ่งนั่นจึงทำให้แดนหงุดหงิดและวางสายไปเช่นกันหลังจากนั้นแดนและอังเดก็มานั่งหารือเกี่ยวกับวิธีรักษาเชื้อไวรัสชนิดนี้โดยแดนเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนติดเชื้อพร้อมกันในเวลารวดเร็วได้มีแค่น้ำเท่านั้นซึ่งอังเดก็เผยว่าเขาไม่เคยดื่มน้ำประปาเลยไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทั้งสามคนจึงตัดสินใจออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมกับแพทริเซียที่ใช้กรงคลุมหัวเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนกัดก่อนที่พวกเขาจะขับรถออกไปโดยมีซอมบี้พยายามวิ่งไล่ตามขณะเดียวกันตอนนี้ได้มีมือสังหารฝาแฝดที่บริษัทไบโอเทคส่งมารับตัวมิเชลซึ่งทั้งคู่สามารถจัดการซอมบี้ที่พยายามวิ่งเข้ามาได้อย่างง่ายดายจากนั้นเธอทั้งคู่ก็ได้เข้ามาหามิเชลที่กำลังเผาทำลายสัญญาระหว่างกอล์ฟคลับกับบริษัทก่อนที่เขาจะเปิดกระเป๋าเพื่อตรวจสอบลูกบอลที่บรรจุสารฆ่าเชื้อไวรัสทันใดนั้นจู่ๆฝาแฝดก็จับตัวมิเชลเอาไว้แล้วนำสารเคมีของบริษัทกรอกลงไปในปากของเขาและทำให้เขาหมดสติย้อนกลับมาที่กลุ่มของแดนที่ตอนนี้พวกเขาเดินทางมาถึงสถานีจัดการน้ำประปาและตัดสินใจจะเข้าไปข้างในโดยทิ้งแอนนี่ไว้ในรถเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ซอมบี้ได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอเมื่อทั้งสามคนเข้ามาในอาคารจู่ๆแพทริเซียก็กระโดดลงไปในน้ำก่อนที่จะมีซอมบี้อีกตัวโผล่ขึ้นมาและพยายามจะเข้ามาทำร้ายแดนอย่างไรก็ตามพวกเขาพบว่าซอมบี้จะหยุดการโจมตีเมื่อมันได้กลิ่นพวกเดียวกันดังนั้นซอมบี้ตัวนี้จึงเลือกที่จะไล่ล่าอังเดแทนและในขณะที่อังเดกำลังหลบหนีการไล่ล่าของซอมบี้แดนก็พยายามดึงลูกสาวขึ้นมาจากน้ำจนกระทั่งแขนของเธอขาดและพออังเดวิ่งมาถึงรถเขาก็เห็นว่าแดนก็กำลังใช้ร่างกายของแพทริเซียเป็นเกราะกำบังจนทำให้เขาสามารถเข้ามาในรถได้อย่างปลอดภัยโดยที่เขาได้นำแขนของลูกสาวติดมาด้วยจากนั้นอังเดก็ได้ยินเสียงบางอย่างซึ่งปรากฏว่าเป็นเสียงมือถือของแพทริเซียเขาจึงพยายามหยิบมันออกมาและใช้ลายนิ้วมือจากแขนที่ขาดของเธอมาปลดล็อกมือถืออย่างไรก็ตามอังเดสังเกตเห็นว่าที่บาดแผลบนแขนของแพทริเซียมีหญ้าเล็กๆงอกขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจแดนจึงเข้าใจทันทีว่าเรื่องเลวร้ายทั้งหมดเริ่มต้นมาจากคนรวยที่อยากจะเล่นกอล์ฟในฤดูหนาวขณะเดียวกันตอนนี้ฝาแฝดทั้งสองคนก็กำลังพยายามทำลายหลักฐานโดยการทิ้งลูกบอลลงไปที่พื้นหญ้าและพอกลุ่มของแดนเดินทางมาถึงกอล์ฟคลับพวกเขาก็พบว่าประตูทุกบานถูกล็อกเอาไว้หมดแล้วแดนจึงพยายามปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าและลงมาเปิดประตูให้กลุ่มของอังเดเข้ามาก่อนที่เขาจะทำการขังแพทริเซียไว้ในห้องครัวจากนั้นอังเดก็ได้ใช้เก้าอี้มาวางเป็นคอกให้กับแอนนี่ก่อนที่เขาจะเดินไปสำรวจอาคารร่วมกับแดนไม่กี่นาทีต่อมาจู่ๆแดนก็เริ่มมีอาการเวียนหัวก่อนที่ทั้งคู่จะได้ยินเสียงร้องไห้ของแอนนี่อังเดจึงรีบไปหาเธอเพื่อทำให้เธอสงบลงอย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงอังเดกลับพบว่าน้องสาวของเขาหายตัวไปแล้วเขาจึงรีบออกตามหาแอนนี่ทันทีขณะเดียวกันตอนนี้แดนได้พบกับถังออกซิเจนที่มีวัตถุระเบิดติดตั้งเอาไว้จนกระทั่งเขาเดินมาพบกับเครื่องควบคุมระเบิดที่เวลากำลังจะหมดลงภายในหนึ่งนาทีแดนจึงพยายามคลานเข้ามาปิดระเบิดจนในที่สุดเขาก็สามารถหยุดการระเบิดได้ด้วยแขนของแพทริเซียก่อนที่เขาจะกลายร่างเป็นซอมบี้เช่นกันเมื่อฝาแฝดมือสังหารเห็นว่าระเบิดของเธอไม่ทำงานทั้งคู่จึงเดินเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งและได้พบกับแอนนี่นั่งอยู่ในห้องครัวฝาแฝดมือสังหารคนหนึ่งจึงทำการเทเชื้อไวรัสให้แอนนี่กินก่อนที่ทั้งคู่จะเดินต่อไป หลังจากนั้นไม่นานอังเดก็เดินมาเจอน้องสาวของเขาแต่ทว่าจู่ๆฝาแฝดมือสังหารก็ปรากฏตัวขึ้นและพยายามจะเทเชื้อไวรัสเข้าไปในปากของเขาเช่นกันอย่างไรก็ตามในตอนนี้แอนนี่ได้กลายร่างเป็นซอมบี้และกัดนิ้วของฝาแฝดก่อนที่แดนจะวิ่งมากัดคอของแฝดอีกคนด้วยความตกใจอังเดจึงเผลอเหยียบลูกบอลต้านไวรัสจนทำให้เชื้อโรคในร่างกายของแอนนี่และแดนหยุดการเติบโตและในขณะที่อังเดวิ่งหนีซอมบี้แดนฝาแฝดมือสังหารก็พบว่าทั้งคู่ต่างก็กำลังจะติดเชื้อดังนั้นพวกเธอจึงใช้ปืนยิงออกไปพร้อมกันจนตายขณะเดียวกันตอนนี้อังเดได้วิ่งหนีเข้ามาในห้องครัวและแดนก็หยุดการโจมตีเพราะได้กลิ่นของแอนนี่จากนั้นอังเดก็พยายามใช้มือถือของแดนเพื่อโทรเข้าไปในมือถือของแพทริเซียและพอเขาเดินมาเจออังเดก็ทำการถ่ายทอดสดไปยังคนในเมืองเพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งในขณะที่ข่าวนี้กำลังแพร่กระจายออกไปอังเดก็พาแดนเดินไปหาแพทริเซียที่อยู่ในห้องครัวในไม่ช้ารัฐบาลก็ส่งทหารเข้ามาในเกาะพีคอกและจัดการเผาซอมบี้ทุกตัวที่วิ่งเข้ามาอย่างไรก็ตามเมื่ออังเดกำลังจะขอความช่วยเหลือเขากลับพบว่าทหารก็กำจัดผู้คนที่ไม่ติดเชื้อด้วยเช่นกันจากนั้นเมื่อแอนนี่หายเป็นปกติอังเดก็ตัดสินใจไปซ่อนตัวแทนที่จะขอความช่วยเหลือไม่กี่นาทีต่อมากลุ่มของทหารได้เดินมาพบกับแพทริเซียและแดนที่หายเป็นปกติแล้วแต่ทว่าพวกเขากลับเลือกที่จะพ่นไฟเข้าไปสังหารทั้งคู่ในตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงได้ออกมาแถลงข่าวว่ารัฐบาลสามารถควบคุมเชื้อไวรัสได้แล้วแต่ทว่าเมื่อเขายกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มปรากฏว่าที่แก้วมีโลโก้ของบริษัทไบโอเทคอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็มีเขาอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดเมื่ออังเดเดินมาถึงริมแม่น้ำเขาก็พบกับเรือของผู้ช่วยเหลือที่กำลังเข้ามาช่วยเขาจากนั้นพอพวกเขากำลังนั่งเรือออกจากเกาะอังเดก็พบว่าเขาเผลอหยิบแขนของแพทริเซียติดมาด้วยเขาจึงทำการทิ้งมันลงไปในน้ำก่อนที่จะมีปลาตัวหนึ่งเข้ามากัดกินและกลายเป็นซอมบี้ทันที ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ